สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับนักสะสมทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะ พาเพื่อนๆมาชมนะครับ มาชมรีวิวนะครับ มาชมรีวิวเหรียญ2บาทนะครับเหรียญ2บาท เหรียญ2บาทเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ ฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีนะครับ กาญจนาภิเษกรัชกาลที่ 9 นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ก็มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 7.3 กรัมนะครับ 7.3 กรัมนะครับ เป็นเหรียญ โลหะขาวนะครับ ทองแดงผสมนิกเกิลนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 22 มิลนะครับ 22 มิลนะครับ เหรียญนี้ก็ จะเหมือนกับเหรียญกาญจนาภิเษกทุกเหรียญเสมอรุ่นนั้นหมดทุกเหรียญนะครับ เพราะว่ารูปแบบก็จะเหมือนกันหมดด้านหน้าก็จะเป็น พระรูปของพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับเหมือนกันทุกอย่างนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันหมดเลยครับ ด้านหลังก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญสีเดียว เป็นเหรียญโลหะสีขาวนะครับ ไม่เหมือนกับเหรียญ ตัวอื่นก็จะเหมือนกับเหรียญ5บาทกับเหรียญ1บาทนะครับ ส่วนเหรียญ10บาทก็จะเป็น2สีเหรียญ50ตังค์ก็จะเป็นทองเหลืองนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น พวกเป็นตรานะครับ เป็นตราสัญลักษณ์งานฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีนะครับ เราก็จะมี บอกวันที่นะครับ9 มิถุนายน 2539 นะครับ ประเทศไทยนะก็ราคา 2 บาทนะครับ เหรียญนี้ก็ประกาศใช้วันที่ 12 มีนา 2539 นะครับสำหรับเหรียญ50เหรียญ2 บาทนะครับ จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ประมาณ5 ล้านกว่านะ5,500,000 เหรียญนะครับ5,500,000 เหรียญสำหรับเหรียญ2 บาทนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่5,500,000 เหรียญนะครับ ขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญก็จะเป็นขอบฟันเฟืองนะครับ ขอบฟันเฟืองนะครับ เป็นเหรียญโลหะขาวนะครับ ทองแดงผสมนิกเกิลนะครับไส้2สีนะครับไส้2สีนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ปกติที่หากันง่าย ๆนะครับ แต่ถ้าจะมีอย่างที่ชนิดว่า ดูกันแล้วว่าเหรียญ ผิดปกติหรือว่า หายากๆก็จะดูสังเกตตรงนี้นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ข้างในนะครับ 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 จะมีรูปอุณาโลมนะครับ ถ้าไม่มีรูปอุณาโลมข้างในนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ มีราคาขึ้นและค่อนข้างหายากนะครับ ผู้ใดมีอยู่นะครับ ก็ไป เอากล้องส่องดูนะครับ ว่าข้างในจะมีอุณาโลมไหมถ้าไม่มีอุณาโลมแล้ว หรือว่าอยากจะประกาศซื้อประกาศขายก็ไปตามเว็บที่เขารับซื้อรับขายได้เลยนะครับ ส่วนตัวแล้วไม่ได้รับซื้อรับขายประการใดนะครับ แล้วก็ไม่มีราคาพี่มาประเมินได้ คือบอกราคาไปเดี๋ยวก็บอกไปผิดถูกๆไปเดี๋ยวจะหาว่าพูด บอกราคาไปแล้วทำไมทำไม่ได้อย่างนั้นขายไม่ได้อย่างนั้นนะครับ ก็ต้องไปตีราคากันกับ ผู้ซื้อผู้ขายกันเองนะครับ อยู่ที่ความพอใจของผู้ซื้อผู้ขายนะครับราคานะครับ อยู่ที่สภาพเหรียญนะครับ สภาพเหรียญด้วยนะครับ ถ้าสภาพเหรียญเราไม่ใหม่จริงเราไปต่อรองราคาเขาไม่ได้หรอกครับ สภาพเหรียญต้องไม่ผ่านการใช้งานดีที่สุดนะครับนะครับนะครับ นะครับ สภาพเหรียญต้องไม่ผ่านการใช้งานดีที่สุดนะครับ นะครับนะครับ ต้องเหรียญใหม่ๆนะครับเหรียญเก่าๆแล้วเราก็ไม่มีราคาไปต่อรองครับ ถ้ามี2เหรียญ3เหรียญก็อย่าไปขายเลยนะครับ เก็บสะสมไว้ด้วยกันนะครับ เขาขายกันที50เหรียญ100เหรียญนะครับ ถึงจะได้ราคาถึงจะคุ้มนะครับ อย่างเนี้ย2 บาทอย่างเงี้ยเกิดเขาให้ราคา 12 บาท คือแพงกว่าหน้าเหรียญ10 บาทอย่างเงี้ย คือเราจะขายไหมนะครับ ถ้าเรามีอยู่นะครับ แค่เราส่งโอนไปส่งไปให้เขาก็หมดทุนนะครับแล้วเขาโอนบัญชีเข้ามาก็ได้ 12 บาท คุ้มไหมครับ ไม่คุ้มครับไม่คุ้มครับฉะนั้นเรามีแล้วเหรียญ2เหรียญแล้วเก็บสะสมไว้ดีกว่านะครับ เป็นที่พึ่งทางใจเป็นที่ระลึกนะครับนะครับ ไม่ต้องไปจำหน่ายแล้วครับนะครับ นะครับ ถ้าเรามีเยอะจริง ๆนะครับ หรือว่าเป็นเหรียญที่แปลกเหรียญที่แปลกที่เขามีราคาเหรียญเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นนะครับคือเหรียญแปลกๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเหรียญอย่างนี้นะครับ จะบอกให้นะครับ ถ้าเหรียญอย่างนี้นะครับ ผลิตมาเยอะแยะอย่างนี้ไม่ใช่เหรียญหายากหรอกครับนะครับนะครับ บางคนก็จะโดนหลอกครับโอ้เหรียญนี้เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ ใครมีมาขายเลย แต่ต้องหักภาษีหักเสียค่าประกัน100,000นะ11,000อะไรอย่างนี้นะครับ นะครับ ต้องโอนเงินค่าประกันมาก่อนงุ้นค่าหักเปอร์เซ็นต์มาก่อนนะครับ แต่ถ้าขายได้จริง ๆ นะครับ ถ้าขายได้จริงๆอย่างที่เขาพูดแล้วทำไมไม่หักเงินค่าประกันหรือค่าภาษีหรือค่าโอนไปจากยอดที่ขายได้นะครับ จะให้เราโอนไปทำไม เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อนะครับเขาหลอกเรานะครับ หลอกนะครับพวกนี้มีเยอะแยะนะครับ หลอกนะครับ นะครับ ตอนนี้พวกนี้กำลังอาละวาดกำลังอาละวาดระบาดเยอะนะครับ เป็น call center ใหญ่ๆเลยนะครับ ที่มาหลอกเราว่าใครมีเหรียญนี้นะครับ ขายได้20,000 30,000นะครับมีแล้วส่งมาเลยนะครับพอส่งไปคุณต้องโอนเงินค่าส่วนต่างมาก่อน ค่านู่นค่านี่มาก่อน ค่าทำใบ รับรองมาก่อน11,000หรือ100อะไรเงี้ย ก็เป็นการหลอกลวงเราแล้วพอโอนไปแล้วปั๊บเราเสียทั้งเหรียญนะครับ แล้วก็ เสียทั้งเงินโอนนะครับเหรียญก็ขายไม่ได้นะครับเหรียญอย่างนี้จริง ๆ แล้วราคาไม่เท่าไหร่นะครับ ราคามันน่าจะเกิน50 บาทนะครับนี่ครับ ถ้าคุณมีเหรียญเดียวเขาบอกว่าเหรียญคุณเก่าเขาให้คุณ15 บาท แต่สภาพเหรียญแต่คุณต้องส่ง ไปให้เขานะ คุณเสียค่าส่งอีกเท่าไหร่ครับ แล้วคุณได้15 บาทคุ้มไหมครับ เก็บไว้นะครับเก็บไว้นะครับ อย่าขายดีกว่านะครับ ตามที่ ผมเคยบอกหลายๆหลายๆคลิปแล้วว่ามีแล้วเก็บดีกว่าครับเขาซื้อของใหม่เอี่ยมนะครับ ใหม่เอี่ยมถึงนี่ราคาแต่ราคาก็ไม่ใช่สูงถึงขนาดว่าสูงเวอร์นะครับจะไม่แพงกับตัวเหรียญตามตัวหน้าเหรียญสักเท่าไหร่นะครับ มันไม่ใช่เหรียญหายากนะครับ มันเป็นเหรียญที่ ผลิตมาเยอะนะครับนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับเอามาเลี้ยงไม้เอามาให้ข้อมูลแล้วก็มารีวิวให้ชมเฉยๆนะครับ ไม่ได้รับซื้อรับขายประการใดนะครับ ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ไม่ต้องมาถามผมว่าราคาเท่าไหร่รับเอาไหมรับไหมมีครับมีค่ะไม่ต้องนะครับคือชมนะครับ แล้วก็เอาไปศึกษาดูว่าเรามีอย่างนี้หรือเปล่านะครับ เป็นข้อมูลนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้เหรียญนี้นะครับวันนี้เลี้ยงไม้เราไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ